คลิปนี้บทที่ สิบสอง ถึงบทที่ ยี่สิบเอ็ด บทที่ สิบสอง บทสวดรัตนปริตร ยังกินจิวิตังอิทวาหุรังวาสเกสุวายังรัตนังปณิตังนะโนสมังอัตถิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ ขยังวิราคังอมตังปณิตังยะชะชะคาสกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุยัมพุทธเสโทปัต ปริวันนยีสุจิงสมาธิมานันตะวิกัญญมาหุสมาธินาเตนะธัมโมนะวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุเย ปุคราอัฏฐสตัง ปัสสถาจตาริเอตานิยุคานิโหติเตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุชินานิมหัมปรานิอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุเยสุปยุตตาธนัสสาธาเถนะนิกามิโนโคตมะ สาสนัมหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหะรัฐามุทานิพุติงพุชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิรัตจิตายะติเกภวสมิงเตขีนพิชา อวิรุณหิฉันทานนิพพันติทีรายถายัมปติโปอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ บทที่ สิบสาม บทสวดธรรมบทสหัสวรรค์ อัตตาหะเวชิจังเสยโยยาจายังอิตราปชาอัตตทันตัสสะโปสัสสะนิจังสัญญตจาริโนเนวะเทโวนะคันธโพนะมาโรสหพรหมุนาชิตังอปชิตังจะยิราตถารูปัสสะชันตุโน บทที่ สิบสี่ บทสวดเกตปุตตสูตร ภาสิตมิทังเตนะภควตาชานะตาปัสสตาอะระหะตาสัมมาสัมพุทเทนะ เอถะตุมเหมาอนุสะเวนะมาปะระมะปะรายะมาอิติกิรายะมา ปิตะกะ สัมปทาเนนะมาตะกะเหตุมานยะคะเหนะมาอาการะปะริวิตักเยนะมาทิฏฐินิชานะขันติยามาภพรูปตายะมาอะมะโนโนภรุยะธาตุมเมเหอัตตนาวะชาเนยาทะอิเมธัมมาอกุสราอิเมธัมมา สาวชายเมธัมมาวินยูหะ วินยูคะระหิตาอิเมธัมมาสมัตตาสมาทินาอะหิตายะทุกขายะสังวัตตันติอัฏฐตุมเมเหปะชะเหยยาทะยะธาตุมเหอัตตนาวะ ชาเนยยาทะอิเมธัมมากุสราอิเมธัมมาอะนะวัชชัยเมธัมมาวินยูปะสัทธา อิเมธัมมาสมัตตาสมาทินาหิตายะสุขายะสังวัตตันติอัฏฐตุมเมเหอุปสัมปชะ วิหะเรยาถาติ บทที่สิบห้า บทสวดอุปเนยยสูตร อุปนียติชีวิตมัปปมายุง ชรูปนีตัสสะนะสันติตานาเอตังพยังมะระเนเปขมาโนปุญญานิกะยิราธะสุขาวหานิอุปนียติชีวิต มัปปมายังชรูปนีตัสสะนะสันติตานาเอตังพยังมะระเนเปขมาโนโลกานิสะปะทะเรสันติเปโขโยทะกายเยนะสังยะโมวาจายะอุทะเจระสาตังตัสสะเตตัสสะสุขายะโหติยังหีวะมาโนปะกะโรติปุญญังธัมโมวะเหรักขติธัมมจาริงธัมโมสุจิโนสุขมาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจิเน นักทุกขติง คัจฉติธัมมจารีสัพเพสังขารานิจาติยตาปัญญายะปัสสติอัฏฐพินตติทุเกเอสะมะโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายะปัสสตินิ อัฏฐนิพพินตติทุเกเอสะมะโควิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญายะปัสสติอัฏฐนิพพินตติทุเกเอสะมะโควิสุทธิยา บทที่สิบหก บทสวดอปัณณกชาดก อปัณณกัฏฐานะเมเกทุติยังอาหุตกิกาเอกทัญญายะเมธาวีตังคันเหยะอะนะอปัณณกัง พะหุงเวสรนังยันติปัปผตานิวนานิจะอารามะลุกขะเจตยานิมนุสาภยปัชชิตาเนตังโคสานังเขมังเนตังสรณมุตตมังเนตังสรณะอาคัมมะสัพพะทุกขาปมุจจติโยจะพุทธันจะธัมมันจะสังฆัญจะสรณังคโตจัตตาริอริยสัจจานิ สัมมัปปัญญายะปัสสติทุกขังทุกขะสมุปาทังทุกขัสสะจะอติกะมังอริยัญจะอัตถังคิกังทุกขูปะสมะทามินังเอตังโคสรณังเขมังเอตังสารณมุตตมังเอตังสารณมาคัมมะสัพพะทุกขาปมุจจติ บทที่สิบเจ็ด บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตานันเวคเมยะนัปปกังเขียนังกตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถาตีตัมปะหินันตังอัปปตัญจะอนันทตัง สิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนั้นจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปปังตังวิธามนุปรูหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นๆให้ปรุโปร่งเถิด อัชเชวะมา กิจจะมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเวถึงความเพียรเสียในวันนี้แหละใครรู้ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนาหิโนสังฆรัตเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหา ริมาตาปิงอโหรัตตมะตันทิตังตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอาจิคเตมุนิติ พระผู้นี้ย่อม ผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบแปดบทสวดอภิณหปัจจเวกขณปาฐะชราธัมโมหิชรังอนัตติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธัมโมหิพยาธิงอนัตติตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธัมโมหิพยานังอนัตติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิอนาเปหินานาภาโวนาภาโวราจาละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกัมมัสสกัมหิ กัมมทายาทากัมมโยนิกัมมปันตุกัมมปฏิสารนาเรามีกรรมของตนเป็นกรรมผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย กัมมังการิสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสทายาทาภวิสามิเราทำกรรมใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเอาเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลกรรมนั้นๆสืบไปเอวังอเมหิอภินหัมปัจจเวกตพังเราต้องการคนพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ บทที่เก้าบทสวดเทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปัตตาจนิทุกาพยาปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหตุสัพเพปานิโนเอตาวตาจะอัมหิสัมปทังปุญญสัมปทังอเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทาทันตุสัทธายสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุกาจันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาปรปตาปเจกนันจะยังพรังอรหันตานันจเตเชนะรักขันธันธามิสัพพโส บทที่ยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทานคาถาหันธรรมยังปฏิทานคาถาโยปนามเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเรโพคีคะเรตหิงตหิงตาธัมมะทาเนนะภวันตุปูชิตาโสถิงกโรนเตหะวิหารมัทะเลเทราจัมมัชชานวกาตปิกโวสารามิกาทานะทา ตีอุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสาราสัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชะลาภุชาเยปิจะอันทะสัมภวาสังเสทัชชาตาอัฏฐโวปปาติกานิยยานิกังธัมมะวรังปฏิจจเตสัพเพปิทุกขัสสะกะโรนตุสังขยังธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคลาสังโฆโหตุสะมัคโควะ อัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรักขตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุธิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริ ยัปปะเวทิเต บทที่ ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพปัตติทานคาถา อนัมยัง ปัตติทานคาถาโยปนามาเส ปุญญสิทานิตตัสสะญาณัญญานิกตานิเมเตสัญจะภาคิโนโหตุสัตตานาอันตาปะมานะกาเยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโยติขาเมจาปะยะติขาวาเอ อัญเยมัชฌตะเวริโนสัตตาติขันติโลกัสมิงเตภุมมาจตุโยนิกาปัจเจกะจตุโวการาสังสรันตาภวา ทเวยาตังเยปัตติทานัมเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนัปปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุง หยาทินนานะปุญญานัน อนุโมทนาเหตุนาสัพเพสัตตาสทาโหนตุอเวราสุขชีวิโนเขมปะทัญจะปปนตุเตสาสาสิชตังตุภา บทแปลขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์อื่นทั้งหลายที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่หากเหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดเพราะสัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญข้าพเจ้าขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวง จงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันเสเถิดขอความหวังดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด สาธุ ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วแล้วโปรดอนุโม เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่ง ไพรีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญสาธุสาธุสาธุ สวดมนต์จบครบ ยี่สิบเอ็ด บท